กระทรวงการต่างประเทศ ศอ.บต. เตรียมเชิญสื่อต่างประเทศลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศอ.บต. ได้มีการจัดประชุมคณะทำงานเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและสานสัมพันธ์คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมประจำปี 2567 ภายหลังมีกำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวในห้วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนกลางและในพื้นที่ เพื่อเชิญทูตและอุปทูตประเทศโลกมุสลิม พร้อมด้วยสื่อมวลชนจากต่างประเทศ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เพื่อเยี่ยมชมความเป็นอยู่ของประชาชน ในสังคมพหุวัฒนธรรมและสถานที่สำคัญในพื้นที่ พร้อมเปิดโอกาสให้นักธุรกิจและวิสาหกิจชุมชน ได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวความคิด ต่อยอดความร่วมมือสู่การลงทุนในอนาคตกับประเทศโลกมุสลิม โดยผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศได้เปิดเผยถึงการดำเนินงานในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศว่า ขณะนี้ได้มีการส่งหนังสือเชิญผู้แทนทูตและอุปทูตประเทศโลกมุสลิมแล้วทั้งสิ้น 15 ประเทศ ซึ่งมีผู้แทนทูตและอุปทูตตอบรับแล้วบางส่วน ทั้งนี้ขอให้ทุกหน่วยงานเร่งทำข้อมูลที่จะนำเสนอเพื่อส่งประกอบกับหนังสือเชิญสื่อมวลชนต่างประเทศ ร่วมผลิตข่าวกระจายไปทั่วโลกในกิจกรรมดังกล่าว นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการติดตามการดำเนินงานของแต่ละส่วนงาน พร้อมกับติดตามภารกิจการรักษาความปลอดภัย และข้อมูลด้านสถานที่แต่ละจุดเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย สำหรับกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและสานสัมพันธ์คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิม ได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวนำร่องในปี 2566 ที่ผ่านมา โดยได้เชิญทูตและอุปทูต 10 ประเทศโลกมุสลิม มาเยือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี พร้อมทั้งรับความชื่นชมในการปกครองของรัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สามารถสร้างดินแดนที่สวยงาม ให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกัน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมได้ ซึ่งในปี 2567 ศอ.บต. ได้มีการตั้งเป้าสื่อสารแบบ two-way communication โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและการศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ